สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการกูอยากเล่า วันนี้นะครับเราจะ พาท่านมาหาของถูกกันที่ขาณุวรลักษณ์จังหวัดกำแพงเพชรตรงนี้ก็คือพัทยาขาณุ ไปเดี๋ยวเราไปกัน Let's go มาเจ้าแรกอีกแล้ว นี่คือสวัสดีพี่วัด นี่เจ้าใหญ่ที่สุดของวงการช่างวัดรับรองของดีเยอะบ้านทั้งวัดนี่เป็นบ้านเจ้าคุณนะเวลามาต้องแบบว่าต้องถอดรองเท้าเข้าบ้านอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย อันนี้เท่าไหร่เนี่ยวัด10 บาท
10 บาทเนี่ย
นี่10 บาทหมดเลย อุ้ย อันนี้เท่าไหร่นะ
ล็อตใหม่ด้วยล็อตเก่านะ
อ๋อเรามีสะหลายล็อตหลายล็อต หลายล็อตหลายราคา
เอา10 บาท ถุงใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ใช่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่ว่าแชมพูเท่าไหร่แชมพูอ่ะ
โอ้50 บาทอันนี้ล็อตใหม่
แชมพูนี่ 50 บาทล็อตใหม่
อันนี้มาใหม่เนี่ยมาใหม่
นี่มาใหม่
มาใหม่
นี่ ถุงซีน
เขาก็สงสัยมาสองคนเลย
10 บาท นี่คืออะไร มันคือ ลูกกันรองเท้าเหม็น ถุงละ10 บาท ชามกระดาษนะครับเห็นไหม โอ้โหกระดาษจริงๆนี่ มันจะกินได้ป่าวะ10 บาท ดูจากหน้าแล้วไม่น่าจะแนวนี้เลยอะ
ไม่ใช่ แต่งูมีอันเดียว ชอบใส่เล่นๆ10
อันเท่าไหร่
บาท
10 บาทนี่คือ1 อัน10 บาทเหรอเออไม่ใช่สินี่เดี๋ยวเจ้าของบอกไม่ใช่สิบอกผิดแล้วอันเท่าไหร่วัด ช่างวัดนี่เจ้าของมาการันตีนี่คือราคา
20 บาท
ขาย 20 บาท
อ้าว 20 บาทคุ้มอยู่คุ้มอยู่ถ้าเล็กๆก็จะ10 บาทอย่างนี้10
ใส่
บาทแล้วผ้าเนี่ย
มา50 บาท
ผ้า50 บาทเดี๋ยวแกะให้ดู โอ้โหนี่เป็นล็อตใหม่ล็อตใหม่ยาว ยาว
นิ่มเลย
ยาวผ้านิ่ม
นิ่มเหมือนสำลีเลยอ่ะ
กองนี้50 บาทกองนี้50บาท
ไม่ใช่หมดกองนะ50 บาทชิ้นละ50 บาท
ชิ้นละ50 บาทกองนี้ชิ้นละ50 บาทเอ้า smart power bank
ของแบงค์ไม่ใช่นะ
มันติดไปไม่ใช่อีกจะฟุกซะหน่อยเมื่อกี้ไม่น่าพูดเลยไม่พูดเนี่ยได้เลยเนี่ย
ซักเมื่อวานแล้วเรายัดใส่เข้าไป
อ๋อนี่ เกือบเสร็จกูผ้าแว็กสำหรับเช็ดภายในรถยนต์หรือว่าเบาะหนังนะครับ50 บาทนี่กล้องงานเท่าไหร่เนี่ย
200
ไม่มองไม่เห็นนะ
ไหนให้หลังแตกไหม
<laughs> โอ้ไม่ได้เปิดเจ้าของร้านจะตีซะแล้วเดี๋ยวพาไปออกโหนกระแสเดี๋ยวอ๋อแปรงสีฟันนี่
4 อัน 20 บาท
4 อัน20 5 อัน 100เนี่ยโอ้โหมีซะเยอะซะด้วยสิ
อันนี้
แปรงสีฟัน
50 บาท
แพ็คละ20 บาท
แค่ที่ใส่
อ๋อจิปาถะจิปาถะ
20 บาท
20กองนี้ 20ไม่เกี่ยวกับผ้าหนูผ้าขนหนู80
ไม่ได้รวมผ้าขนหนูนะ นับยังไม่ถึงเอาแล้วใช่ไหม
นี่คือชุด
เนี่ยล้างจานก็ได้แล้ว
แปรงสีฟัน เห็นไหมชุดวางแปรงสีฟันครับ ทั้งกล่องนี้
ใหญ่
ราคา
เดี๋ยวรอตรงใหญ่ใส่
โอ้ย ว่ำ มีแก้วด้วยมีกล่องมีเก๊ะนี่เป็นเก๊ะ ครับเข้าให้
นี่ไอตัว
ติดในบ้านมีตัวล็อก
ล็อกแปะ 50 บาท
10 บาท
โตได้โอ่ง
ชุดเย็บผักถักลอย
คนโตต้องโอ่งแล้วล่ะ
20 บาท 20 บาทนะครับ นี่อะไรวะ คือไง ดูดอะไรก็ได้เหรอ10 บาท กระถางยืดได้อะ กระถางไว้เท่าไหร่เนี่ยพี่วัดของดีราคาถูกต้องช่างวัดเมื่อกี้ว่าจะขาย20กลางแม่งออกมาใหญ่ขนาดนี้
50 บาท
50 บาท อันนี้คือที่ล้างส้วม20 บาท นี่ กองนี้80ล้วนๆบอกอันนี้คือผ้าเช็ดเท้า3แผ่น100อันนี้เป็นไม้ปัดฝุ่น
เท่าไหร่กันเนี่ย50 บาท
อันละ50พี่เอาป่ะนี่อันละ50เดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟให้ดู เสิร์ฟให้ดู50 บาทพี่เสิร์ฟให้ดู นี่เสิร์ฟให้ดูครับ50 บาท50 บาท อ่ะ วิยาวมาได้ด้วย
แพงเท่าไหร่นะ
50 บาทเหมือนกัน
20 บาทจ้ะ10 บาท
50 บาท อันนี้เท่าไหร่เนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ย แผ่นเท่าไหร่1,100
ไอ้ธนาคารอย่างเดียวอ่ะ
หลอดละ 100 วันนี้จัดโปรนะครับรวมขั้วแถมสายพร้อมเลยนะครับครบชุดเพียง100 เดียว
ได้ทุกอย่าง
ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยยังอยู่ร้านพี่อ้วนร้านเดียวเลยเนี่ย
100 แถมขั้วแถมสายนะครับเสื้อกีฬา 50 บาทจากโรงงานกรุงเทพนะครับขายปลีกถูกกว่าราคาส่งนะครับตรงปกแน่นอนนะครับ
เอา เปิดติด เท่าไหร่พี่วัด
ไฟฉายน้อยมีไหม
ดูตามป้ายเลยนะครับก็สวัสดีครับวันนี้เราหลงทางมาจากโรงงานกรุงเทพพระราม 9นะครับอเมซอนสตาร์บัคลายหมูเด้งนะครับในเพจ105
200 นี่ 200 จบคลิปแล้ว
จัดโปรพิเศษนะครับเพียงวันเดียว 50 2ตัวร้อยนะครับแขนสั้นแขนยาวนะครับแขนยาวเป็นพื้นนะครับ50 บาท 2ตัวร้อยนะครับแต่60 บาทขายาวแค่60 บาทนะครับ 2 ตัวร้อย
ของเพียบ เดี๋ยว พบกันคลิปหน้า เดี๋ยวพาไปตลาดไหน ค่อยว่ากันอีกทีนึงนึกก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กูอยากเล่า เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนได้ของมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในรถอีกบานเลย
20นอกนั้นตัวละ 50 2 ตัวร้อยนะครับกางเกงขาสั้นด้านหน้านะครับโต๊ะหน้าขายาวผักโค้ง
โอเค บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้า
25 บาท4ตัวร้อยเนื้อดีเนื้อหนาเย็บไว้อย่างดีนะครับมาจากโรงงานกรุงเทพพระราม 9นะครับบริษัททีเอโฮมจำกัดมหาชนครับลดราคา 50-60% นะครับก็จะมีเสื้อกีฬาพิมพ์ลายครับสิงช้างลีโออเมซอนสตาร์บัคครับลายหมูเด้งนะครับในเพจ159วันนี้จัดโปรพิเศษนะครับเพียงวันเดียว50 2ตัวร้อยนะครับแขนสั้นแขนยาวนะครับแขนยาวเป็นพื้นนะครับ50 บาท2ตัวร้อยนะครับแต่ราคาหลักร้อย100 กว่าบาทนะครับ มีด้านกางเกงวอร์มขาสั้นนะครับเป็นเกงกีฬานะครับเป็นเกงวอร์มตากแห้ง50 บาทกางเกงวอร์ม60 บาทไทย